كم؟ 60 آخر شيء
شوف ما يحطوا سوا سوا.
เอากล่องไหนครับกล่องเล็กกล่องใหญ่
معلومة أنا إيش
ไม่ต้องใหญ่เหรอไอ้ลูกใหญ่นี่มัน อันไหนดีเมื่อกี้เนี่ย
رخيص هذا رخيص.
ที่เราเทสเมื่อกี้เนี่ย
هذا شوف.
พอแล้วพอ
هذا رخيص هذا.
แล้วลูกใหญ่นี่ขายเป็นกล่องหรือขายเป็นอะไร
ขายเป็นกล่องครับ
โอ้ไม่ขายเป็นลูกใหญ่
ขายเป็นกล่องเหมือนกันครับ
อ๋อ ลูกใหญ่เท่าไหร่บิ๊ก
60กล่องละ60
60
كم كيلو؟ الفرق كم؟ 7 كيلو هذا كم؟ 3 كيلو. อันนู้น7 โลอันนี้3 โล
เอากล่องใหญ่เนี่ยมาแบ่ง
กล่องนี้ก็พอแล้วเนี่ยมีกี่ลูกอ่ะ
เหรอ
คนละลูกก็พอแล้วเนี่ย
อ๋อแต่อันนี้หวานดีนะ บ้านมา ต่อดอกละเท่าไหร่
อันนู้นของ Ta-if นะอันนี้ ที่ซื้อ
ฏออีฟอ่ะเออ
เขาบอก60
10 ต่อ 40
ต่อเลยครับ ต่อเลย มัด
มันปูดแล้วอย่างเงี้ย
แล้วกินได้เปลือกกินเลย
นี่ก็เป็นตลาดผลไม้นะครับหน้าประตูเมืองฏออีฟนะ นี่เป็นประตูเมืองฏออีฟนะครับ นี่เป็นตลาดผลไม้นะครับ ลูกละ10 เหรียญ ลูกละ100
طيب 10 أنا أعطي 50.
อะไร
ไม่ใช่แค่6เท่าไหร่
ไม่ใช่เราอันเล็กเนี่ยเหรอ
นี่เอานี่แล้ว
طيب جيب 10 جيب 10 10.
มี10 เหรียญไหมเนี่ยไอ้ทอนให้ไง
เขาบอก60เขาให้อีก10 เหรียญแล้วเขาทอน50มา อันนี้เป็น
โรงแรมถูก
ลูกตะบองเพชรนะครับ อันนี้เป็น
ใช่เม็ด
อร่อยมากเลย
ลูกตะบองเพชร
เยอะ
ลูกตะบองเพชรนะครับ
อร่อยอร่อยเม็ดน้อยอันเนี้ย
เหรอ
อันนี้อะไรแคนตาลูป
อันนี้กี่บาท
อันนี้เม็ดน้อยเหรอ
แคนตาลูปไปกินที่โรงแรม
อืมใช่อย่าไปซื้อนะ
อยากรู้ว่ากี่บาท
กำ
กำ
هذا 10 2 15.
ที่คิดเท่าไหร่
สอง กล่องละ10 สองห่อสองห่อ15
เท่าไหร่นะ ต่อเนี่ยของไอ้คอมสิเอ๊ะนะ15ว่าไงนะ
cornstarch
ฮะ
cornstarch
15 2 هذا 20.
จะรีบห่อไปไหนวะยังไม่ได้ส่ง
وهذا 15. هذا 20. جيب سكين. طيب جيب أنا.
โอ้
เราก็จะถ่ายรูปมาตะลึง
เอ้ย
บอกให้มันลดราคาเลย
วาตูริซีนิน
إيه.
นี่ลูกตีนนะครับลูกตีน
อร่อยลูกตีนอร่อยอร่อยมากเลย ไอ้ test ลูกตีน
อะ
นั่นมา
คืออะไรไอ้นั้น
ที่อยู่ในกุหลาบอย่างเงี้ยอร่อยที่ตุรกีจะกินกันเยอะมะเดื่อ
อ๋อมาเดือ
นั่นน่ะเป็นผลมะเดื่อ
เนี่ย
พี่การบอก no
นี่วันนี้เขาเรียกว่าลูกตะบองเพชรนะครับ นี่ของจริงเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นลูกนะครับลูกตะบองเพชร แล้วเขาก็จะปอก
สีไม่ค่อยแดงเหรอเรา
ลูกไม่แดงถ้าลูกไม่แดงแต่ข้างในแดง
ได้นี่
15
20
เย้ยแล้วเมื่อกี้บอก15
ที่เกียจต่อแม่งมันไม่ได้แล้วก็
เท่าไหร่นะแดด
15เหลือ20องุ่น20
19สิเอาให้กล่อง
เน่ามาให้กินแล้ว
กินได้เปล่า
เอาเงินให้กล่อง
บูดแล้วพูดว่าไง
คอร์บ้านคอร์บ้าน
ขับบ้านขับบ้าน
ต่อ F ครับที่นี่ต่อ F นะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้าวโพดปิ้งครับ อันนี้ชานะครับชา สุดยอดของชาต้องอย่างนี้ครับ เตาถ่านเนี่ยแหละครับชาเตาถ่าน ย่างด้วยกับไม้นะครับ นี่สุดยอดชาฏออีฟแล้วครับ มีข้าวโพดปิ้งนะครับ เวลาปิ้งข้าวโพดเขาจะเอาข้าวโพดเนี่ย ใส่เข้าไปในนี้ครับ ใส่เข้าไปใต้นี้ แล้วก็ปิ้งกันสดๆเลย
ما بيشتري منه؟ ما بيشتري. فلوس ما في؟ شبكة شبكة في.
<laughs>
هاي مطوع حضرمي، تعال تعال، أنا يبغى يسافر تيلاند.
فوت.
طيب كيف يعني؟
ها؟
علمني وش المطلوب.
علمني تمشي إلى قنصون في جدة.
قنصل؟
أيوة.
طيب هو كلام ما في،
قدم أوراق.
هو يبغى 35,000 سعودي.
บอกซื้อหลายกล่องแล้วมันลดให้15ไม่ได้ถาม
ها
สามกล่องแล้วได้กล่อง
طيب خلي 15.
يا مطوع، هو كلام يبغى 35,000، أنا يروح جدة قنصل، هو كلام 35,000.
خلي 5. ها؟ هذا قال 15. عنب.
خلي ذا الحين أنا يبغى يسافر.
<laughs>
والله أنا كلام مزبوط، هو كلام فلوس يبغى 35,000 سعودي.
كلم لازم. إيش أسوي أنا؟
طيب شيلني معك، حطوا شنطة.
أنا طبعا فضل. أنا اقطع قطعه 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 بالي نحطه في شنطه
أيوه
وبعدين خلاص نمشي مع بعض.
أيوه.
طيب
طيب بس مطار، روح طيارة بعدين فكوا بعدين
طيب مرحبا
خلاص.
مرحبا.
والله أنا يروح كشيخ داعية أروح.
<laughs>
ها
ดีมาก
توديني معاك؟
ها
تعال تعال.
تفضل.
กูบอกไม่ให้บอกว่าต่อกันมาบอกว่าสาม
นี่ไม่ใส่หน้ากากกันแล้วนะครับ
ไม่ใช่บอกว่ากล้วยไปว่าดี
อ่ะเควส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 
يا زلمة
เควส
อ๋อ ชอบเพี้ยนคำด้วยเลย
ไม่ใช่
เรื่องนะไม่ใช่
เควสเควส
هاي مطوع توديني معاك؟
ฮะตาน
مشينا؟
เดี๋ยว
تودي جدة بعدين.
ดีแล้วไม่ใช่ไอ้ขัวนี่ขับลงเขาใช้เกียร์ดีนี่
ครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศ
เขาบอกไทยแลนด์
ผลไม้
วันนี้กินฟรีอย่างเดียว
บรรยากาศร้านขายผลไม้ฏออีฟนะครับ ไปต่อเลยไหมครับ
ไปครับ
ไปต่อเลยไหม ครับ เดี๋ยวอีกสักพักนะครับเราจะไปดูที่กระเช้ากันนะครับกระเช้าลอยฟ้าฏออีฟนะครับสลามอะลัยกุมครับ